สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะทุกๆท่านคลิปนี้มาดูต้นไม้มงคลจัดอยู่ในประเภทว่านมงคล ว่านอภิมหามงคลนะคะนั่นก็คือต้นเงินไหลมานะคะเงินไหลมา หลายๆท่านหลายๆบ้านเรือนก็ปลูกเอาไว้เพราะชื่อดีนะคะวันนี้มาดูกันในสามลักษณะด้วยกันของต้นเงินไหลมานะคะว่าแตกต่างกันตรงไหนนะคะก็เป็นเงินไหลมาเหมือนกันชื่อเงินไหลมาเหมือนกันนะคะ ในแบบที่หนึ่งนะคะตัวนี้ เงินไหลมา หรือบางท่านจะเรียกว่าเขียวมรกตนะคะ บางที่อาจจะเล็กๆนะคะเล็กๆก้านสั้นๆแต่ก็เป็นเขียวมรกตนะคะตัวนี้เขียวมรกตกับเงินไหลมานะคะก็จะ เป็นตัวเดียวกันนะคะอันนี้ เป็นเงินไหลมาโบราณนะคะตัวนี้ รุ่นแรกๆเลยเขาจะเรียกต้นนี้ว่าเงินไหลมาสามารถอยู่ได้ทั้งในร่มในแดดก็อยู่ได้นะคะตัวนี้จะ ไม่เลื้อยเร็วนะคะจะกึ่งเป็นพุ่มมากกว่านะคะไม่เหมือนกับสองตัวนี้สองตัวนี้จะเลื้อยนะคะตัวนี้เป็นเงินไหลมาเหมือนกันนะคะอันนี้เป็นรุ่นเก่าๆนะคะเป็นรุ่นเก่าๆที่เป็นไม้หลัก รอเลื้อยนะคะตัวนี้รอเลื้อยก็เป็นเงินไหลมานะคะอ่าตัวนี้ก็เงินไหลมา ส่วนตัวนี้ตัวนี้จะอ่า เป็นรุ่นถัดๆมานะคะตัวนี้จะเป็นลูกผสมออกมาใหม่นะคะตัวเงินไหลมาอันนี้จะมีใบพื้นใบขาวนะคะใบลายก็จะมีความสวยงามนะคะตัวนี้ก็จะเลื้อยเร็วนะคะอันนี้ต้องมีหลักให้เขาเลื้อยนะคะเนี่ยเขาทิ้งตัวแบบนี้ นะคะก็จะต้องมีหลักให้เขาเลื้อยขึ้นหลักนะคะ ไม้ ทั้งสามชนิดนี้ สามารถอยู่ได้ทั้งในวัสดุปลูกแบบนี้นะคะดินร่วน นะคะดินร่วน ผสมอินทรีย์วัตถุมีอินทรีย์วัตถุเขาจะชอบ และสามารถอยู่ได้ในน้ำนะคะในน้ำล้างวัสดุปลูก ออกให้หมดแล้วนำไปแช่น้ำตัวนี้ก็ได้เหมือนกันไม้ในตระกูลเงินไหลมานะคะจะเห็นห้างสรรพสินค้าต่างๆก็นิยมนะคะในการที่นำไปแช่ในน้ำแล้วตั้งประดับตกแต่งนะคะใน ที่ทำงานสถานที่ต่างๆบริษัทห้างร้านเพราะตัวนี้เป็นมงคลชื่อดีมีความเป็นมงคลนะคะก็วันนี้มาให้ดูในสามแบบด้วยกันแบบแรกตัวนี้เงินไหลมาลักษณะใบ เหมือนแก้วหน้าม้านะคะตัวนี้ อ่า โคนใบเว้านะคะปลายใบแหลมนะคะก็จะไปคล้ายกับ ตัวแก้วสารพัดนึกใกล้ๆกันนะคะใบลักษณะใบคล้ายๆกันนะคะ ใบ รูปหอก นะคะ ส่วนตัวนี้ก็สีเขียวเข้มนะคะก็เป็นเงินไหลมา และตัวนี้ก็ใช่นะคะวิธีขยายพันธุ์ก็แยก แยกกอตัดแล้วปัก นะคะตัดส่วนท่อน เนี่ยเขาจะมีรากอยู่นะคะเนี่ย มีรากอยู่ตามข้อสามารถตัด ตัดแล้วไป ปักในวัสดุปลูกหรือไปแช่ในน้ำ ก็สามารถทำได้นะคะสามลักษณะด้วยกันวันนี้เงินไหลมานะคะ ในเรื่องของการขยายพันธุ์นะคะพี่นิดก็จะทำแยกเป็นคลิปๆนะคะเรื่องดินปลูกเรื่องการขยายพันธุ์วันนี้มาให้ดูถึง สามลักษณะก่อนนะคะเงินไหลมาไม้ในตระกูลเงินไหลมาเป็นมงคลชื่อดีมีความเชื่อว่าถ้าบ้านใดปลูกเอาไว้ก็จะ เรียกเงินทองโชคลาภเป็นความเชื่อ ส่วนบุคคลนะคะก็มีมาแต่โบราณอันนี้เป็นความสุขทางใจเฉพาะบุคคลสำหรับต้นไม้มงคลนะคะก็ต้นไม้ให้ประโยชน์หลายด้าน เพิ่มความสดชื่นเพิ่มออกซิเจน ใครที่ไม่เชื่อก็ปลูก เพิ่มความสดชื่นสวยงามประดับตกแต่งได้ผู้ที่มีความเชื่อนะคะ ใช่ชอบก็ ปลูกเพื่อเรียกโชคลาภเงินทองเอาละค่ะคลิปนี้ก็คงจะลาไปก่อนเพียงเท่านี้กับต้นเงินไหลมานะคะก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการได้ปลูกต้นไม้มงคลนะคะขอให้เงินทองไหลมาเทมาทุกทุกท่านนะคะพี่นี่ก็คงจะไปก่อนเพียงเท่านี้นะคะก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ